ตัดภาพมา จากสวนสัตว์พี่น้อง เติมพลังที่มาดามหอยค่ะ ไปไปไป อ๋อ มาดามหอย ร้านเอื้อยอันนี้นี่เอง ร้านพี่คนนี้นี่เองที่นมใหญ่ๆอะพี่น้อง แม่นบ่ บรรยากาศริมทะเลเนาะพี่น้อง เด็กๆ พี่เลิฟ
ส้มตำก็ได้ไหนหนึ่งไหน
สวัสดีค่ะทุกค
เอาตำปูม้าไหม
น
เร็วๆหิวข้าวมากเอาตำปูม้าไหม
เอา
เออตำปูม้าสอง
เอาอะไรก็ได้ที่มันสวงสวง
ผัดฉาทะเลด้วยค่ะ
มามาพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
ไม่เอาโทรศัพท์
ป้าเจ๊ เจ๊คนตาสะพึ่งแห้งลงคลิปแล้วบ่
ได้ลงคลิป
ฝากคลิปฝากช่องแม่น้องแฝดในเด้อแม่แฝดพาเพลินเนาะพี่น้องกำลังอันศึกษาอัน ยูทูบเบอร์อยู่เนาะพี่น้องเนาะลงพ่อคำขำเนาะ กล้องสดสวยคือเก่า แม่น้องแฝดพาเพลินเด้อเนาะโอเคฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้อง <laughs> ลุยลุยเด็กๆไอติม ติมเดี๋ยวแม่ไปป้อนนะ
นี่มานั่ง วันนั่งตรงไหน ว่าไง
ดันดัน มาใส่มาใส่ห้องน้ำอ่ะ
ขอจานเพิ่ม นั่งดีๆนะ นั่งลง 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 มันอายคน นั่งลง
เป็นอะไรปวด เป็นอย่าง
สวัสดีครับหน่อยจะได้ฝากช่องไงสวัสดีครับ
ฝากช่องให้แล้วนี่แหละน้องใหม่
นั่งที่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องแล้วค่ะ ทำไมร้านนี้มันขาย
อาหารมาแล้วนะคะมาเป็นกุ้งค่ะ เก็บข้าว
ข้าวมันกุ้งครับ อร่อยอร่อยเลย
แม่แต่บ้านตักก็มีขาย โอ้แต่บ้านตักก็มีขายชิ้นละแค่5 บาท ตรงนี้เขาจะขายชิ้นละเล็ก
คิดสิ
ยายเป็นประสาทแน่นอน บอกเลยยายเป็นประสาทแน่นอน
จะได้มีพลังจะได้มีพลังไปเล่นน้ำโอเคไหมเด็กๆโอเค
เออจะได้มีพลังไปเล่น
แล้วสุดท้ายกองสาวอ่ะ
เด็กๆกินเยอะๆเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปเล่นน้ำกัน
วันนี้มีข้าวกองสาวด้วยว่ะ
หอยลูกหอยแม่ป้อนบอกแล้ว
วันนี้มีข้าวกองสาว
ยำทะเลไม่ปลาร้านะคะ ของเด็ก
เด็ก
ว่า โอ้โห ยำอะไร
ยำทะเลรวม
เฮ้ยไม่สด
ใช่ อ๋อเออกินได้กินเลย
โอเค กินต่อของสดอ่ะ กินของสด
เดี๋ยวแม่ป้อน
ทำไมของสดมันจืดจัง
ขอชิมหน่อยนะ
แม่ข้างในมัน
นั่งดีๆนั่งลงแล้วนั่งลง
มันเป็นกุ้งชุบแป้งทอด
อันนี้กุ้งสด
ขอชิมหน่อยทำไมเด็กเด็กเนี่ย VIP นะ
นั่งดีๆ
เด็กกินของสด
นั่งเฉยๆดูการ์ตูน
เฮ้ยน้ำแบบที่กินกุ้งสด
ดูพี่ซันกิน
กินไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนเลย กินไม่ได้
ไอติมกินไม่เป็นนั่งดีๆนี่ไงการ์ตูนที่แม่เปิดให้เนี่ย ไอติมจะไป
เฮ้ยเพลงสุดท้ายถ้าตอนซาวอ่ะ
นี่นะไอติมอยู่นี่ นี่นะไอติมอยู่นี่
ไม่มีหรอกเพลงสักอย่าง
กินข้าวด้วย มาดูตูนด้วย ขอข้าวไปด้วย
กัดฟังเดียวดายฟังหาปลาเดียวดาย บอกเลย
เนี่ยดูการ์ตูนแม่เปิดให้ดูเนี่ยไอติมอย่าดื้อนะแม่ไม่พามานะ นั่งดี
แล้วความหวานจริงๆหวานมาก
วายแห้งพี่น้อง ป้อนเขาไอติมมันเป็นมุนๆอยู่ เด็กน้อยกินข้าวแล้วแล้วตัดภาพมาทาง ริมทะเลนะคะพี่น้อง เด็กๆ สนุกไหมมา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  พี่นาขวานสวัสดีค่ะ สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
สนุกพาคินระวังนะ พี่เลิฟ พี่เลิฟ สนุกไหมลูก โอเค เล่นอะไรกัน
มีเขียวเมสซี่ด้วย เขียวเมสซี่
บรรยากาศดีพี่น้อง
โอ้เขียวอเมซอน
กินข้าวบรรยากาศริมทะเล ระวังน้องวิ่งลงน้ำนะ พี่ข้าวหอม อย่าวิ่งลงน้ำนะ พาคินน่ะ ดูพาคิน
เขียนว่าโรนัลโดกากไม่ได้เขียนว่าเมสซี่
พี่น้องแม่น้องไอติมสีพาขึ้นไป โอ้เขาบ่ให้ขึ้น ว่าสีย่างขึ้นไปนี่แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งนะคะ เขาบ่ให้ขึ้น ไปทางนี้ก็ได้ ทางบันไดนี่เนาะ พนักงานเขาเสิร์ฟน้ำดีดีเสิร์ฟแบบดูแลดีอ่ะพี่น้องกับข้าวก็อร่อย บรรยากาศดี สบายดีเด้อ FC คลิปที่2 EP 2มาแวะกินข้าว กินข้าวแล้วกะรอบ่ายสองเนาะพี่น้อง รอบ่ายสองเข้าที่พัก ป้าๆลุงๆอยู่แถวนี้บ่เนาะ บรรยากาศดีอีหลีริมทะเล ฟังคลื่นทะเลแล้วก็รู้สึกดีนะพี่น้อง แต่ว่าหากตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ ครัวเขาบ่น่ะ ดอกไม้เต็มเลย เด็กๆ สนุกไหม <laughs> นี่ก็เป็นห้องแอร์นะพี่น้องกินข้าวเย็นๆ ข้างนอกก็มีแต่ว่ามันอยากสิร้อนไงแต่ว่าข้างเทิงนั่นก็มีพี่น้องข้าวหอมห้องน้ำอยู่ไหน แม่น้องไอติมอิ่มบักคักเลยพี่น้องแซ่บแซ่บจักสิแล่นไล่ไอติมจักสิกินข้าวม่วนกรุบคือเก่าวิถีแม่ลูกอ่อนเนาะพี่น้องก็ธรรมดาเนาะกินไปไล่ลูกไปเนาะตอนนี้ก็พากันอิ่มใกล้สิเบิดแล้วนะคะก็สิจักหน่อยก็เข้าที่พักเนาะพี่น้องเนาะจะไปไหน ไม่ได้อยู่ในกระเป๋านั่นน่ะติมพี่น้อง ไอติมกินข้าวเสร็จแล้วก็มีสนามเด็กเล่นให้เล่น ไอติม ไอติมสนุกไหม อย่าไปแย่งเด้ออย่าไปแย่งเด้อลิซ่า ดูแลน้องด้วย พี่นาขวานดูแลน้องด้วย ดูแลน้องด้วย
แต่น้องเราดื้อมากเลยน้องไอติม
น้องเราดื้อมากเลยนะน้องไอติม มาติมมา เฮ้ยหัวสัก น้องเราดื้อมากเลยนะพี่ลิซ่าบอก
เล่นควายขี่น้ำนอนนู่น
อย่านะ อย่านะไอติมโอ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ย
ต่อ เล่นในต่อพี่น้อง เอาหนาขมั่มลงเมื่อกี้โอ้ยไอติมว่ะ ไหนดูหน่อยดูหน่อย กินทรายแล้วเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าเปียกมาเช็ดให้นะ พอดีลดละความดื้อ ว่าไอติมพักเอื่อยคุณ เมื่อกี้หนามันก็ขมั่มเลยเมื่อกี้นะ อ้วนไอ้อ้วน
แล้วเอาไทยมาริสา
ผมจะไม่สาวเอา
ลิซ่าลงมาเลยลิซ่า ลงเลยลงเลยบุ้
โอ้ยเว้ย
ย ยังกัน ชีวิตติดแกมป้าพาโลกกันเลิศเลิศนะโอ้ลิซ่า
คุณอายุน้อย
ลิซ่าทำไมทาซ่าลงเลิศจัง
และห้ามพูดกับว่าต้องเรียกว่าพี่เด็ดขาด
ทาเด็กๆเลย มือนิ่งๆเลย
มา
นี่ไทยติมไอติมหนาขมั่มเมื่อกี้เนี่ย
เกือบแล้ว
หนามันขมั่มมาเลยหนูเมื่อกี้นะ
หนึ่งสอง เมื่อกี้คุณ อันนี้ท่ายังไง
คุณค้ำเอว
ไหนลองทำสิ
คุณค้ำเอวลงเหรอเมื่อกี้ว้าว
ไม่
จริงไม่เห็นทางเลย
เอ้ยติมไม่เห็นทำเลย
ว้ายเกือบ เกือบ ไอ้เดียวหัวลงไม่ตน มาก แต่ไอ้เดียวมาเขาเอาหัวลงอะไรเด้อ
ไหนไหนเอามือมา เอามือมา
ทำตัวเองล้วนเลย เกือบ
ตัดภาพมาทางเด็กๆฝั่งนี้ อยู่คนละฝั่งนะพี่น้อง ยังแค่ยังกันนะโอ้บ่แม่น
วาดรูป ทำไมปูถึงตัวนี้
นึกว่าตะวัน
วาดรูป
มวนซืนเด็กหน่อย
ได้เดี๋ยวหาให้นะ
ไอติมขุมกระมวล
ไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็ตกน้ำตายหรอก
ทีมนี้ไอติมขุมกระมูลพี่น้องเพราะว่าไอติมดื้อแห้งเมื่อกี้ไปเล่นสไลเดินหัวหนาขมำ
นี่ยังมันถึงพัก ร้านผักไหนเล่นน้ำพักที่ไหนว่าถึงหลับเขาลงไปในกระหลับ
โอเคพี่น้องคลิปนี้แม่น้องไอติมกันมาตะวัน มานี่
ไม่ได้นะมันเลอะ
<laughs> มันลึดมันลึดไม่แค่จะให้บอกป้าลุงแค่จะ
วาดรูป
ให้ปิดกล้องให้มานั่งข้างๆหน่อยโอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้แม่น้องไอติมกับน้องตะวันกะสิขอโตลาไปก่อนอย่าเพิ่งสิขอโตลาไปก่อนเนาะมื้อนี้ก็มาเที่ยวทะเลม่วนบ่
รวบเอามา นวล
แล้วก็จะไปที่พักแล้วก็ที่พักเรามีอะไรนะ สไลเดอร์
สไลเดอร์
โอเค แล้วก็มีสระน้ำกับที่ งุ่มไงก็ไอติมมาพาไอติมเล่นน้ำอยู่หันแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นทริปของเด็กๆ คนเมื่อยก็คือคนเป็นแม่นะพี่น้อง มาพ้อกันคลิปหน้าเด้อป่าลุง คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องไอติมแน่เด้อ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้ว รอไปบ้านพัก รอไปเล่นน้ำที่บ้านพักเนาะค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ
แม่จ๋าช่วยด้วย